สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการลงมติถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นออกจากตำแหน่งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นกรณีที่ประธานสภาท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้า สภาเนี่ยนะครับมีความเห็นว่าประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่มีความประพฤติในทางซึ่งซึ่งจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือกระทำการเสื่อมเสียประโยชน์ของสภาท้องถิ่น นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า สมาชิกจะลงมติถอดถอนประธานสภาเนี่ยนะครับ ถามว่าใครจะต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ประธานสภาในครั้งนั้นนะครับ แล้วการลงมติถอดถอนเนี่ยจะต้องลงมติโดยเปิดเผย หรือว่าการลงมติโดยวิธีการลงคะแนนลับ นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ กรณีที่สมาชิก สภาเนี่ย จะมีมติในเรื่องนี้นะครับ กรณี เป็นการให้ประธานสภาพ้นจากตำแหน่งเนี่ย ก็ถือว่าถือว่าประธานสภาเนี่ยเป็นเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการลงมติครั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นประธานสภาเนี่ยก็จะทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้รองประธานสภาเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนประธานสภา นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบข้อ สิบเจ็ด นะครับ ในระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในข้อ สิบเจ็ด เนี่ย ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า รองประธานสภาท้องถิ่นก็มีหน้าที่ช่วยประธานสภาท้องถิ่นนะครับ ในกรณีที่ไม่มีประธานเนี่ยหรือมีแต่หรือมีนะครับ แต่ไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ตรงนี้ประธานสภามีส่วนได้เสียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของรองประธานสภาในการที่จะปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาท้องถิ่นในการออกเสียงลงคะแนนในครั้งนี้นะครับ ทีนี้การลงคะแนนเนี่ย กรณีนี้นะครับ การถอดถอนประธานสภาเนี่ยก็ใช้ระเบียบข้อ แปดสิบสาม นะครับ ในระเบียบข้อ แปดสิบสาม เนี่ย กำหนด แนวทางปฏิบัติก็คือการลงมติกรณีที่ สมาชิกสภาท้องถิ่นถูกกล่าวหาว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก็ทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ของสภาท้องถิ่น หรือว่าก่อความไม่สงบเรียบร้อย แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนเป็นสมาชิกอยู่เนี่ย ให้ที่ประชุมสภาลงมติแต่เพียงว่า ควรให้ผู้ถูกกล่าวหานั้นขาดจากสมาชิกภาพหรือไม่ การลงมติดังกล่าวนั้นให้ออกเสียงลงคะแนนลับ และต้องมีคะแนนเสียงเนี่ยไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นทั้งหมดเท่าที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ในข้อ แปดสิบสาม กำหนดเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าการลงมติให้ออกเสียงลงคะแนนลับ นะครับไม่ได้มีข้อยกเว้นใดๆนะครับเพราะฉะนั้นการออกเสียงลงคะแนนเนี่ย จะต้องออกเสียงลงคะแนนลับนะครับและคะแนนเสียงจะต้องไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ด้วยนะครับ